เกมเพิ่งเปิดเมื่อวานก็เอาเลยนะเว้ยดูดิ ถามจริงเพิ่งเพิ่งเปิดเมื่อวานนะ เปิดเมื่อวานนะวันนี้วันที่วันนี้วันที่หกแต่เปิดวันที่ห้า <laughs> มาถึงไม่เอาเลย <laughs> Ready to be อะ ready อะเออ
End of flashback.
อันนี้คืออะไร เริ่มเกมมีกระทะและตะหลิวโอ้โห กูได้ตะหลิวแล้วแต่กระทะวะ อ่านี่ไงดูอย่างอื่นได้แล้วเออตอนเป็นมือถือมันดูไม่ได้เว้ย อืม P server ถ้า P P server ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้ใช่ปะเอลดิ ใช่ไม่มี P server อืม นี่ตัวอะไรเนี่ยเชน อืม ก็ ไม่ทันนะดิ เรามีอีลิทสองดาวแต่เราลงไม่ทัน อ่ะ แย่เราว่ะเราเรารีบทำตาเอลดิตมาแต่ว่าลืมดูว่ามันมีคนเล่นเอลดิตหรือเปล่าแล้วเสือกมีคนได้ตาแบบตาเลยอะที่ไม่ต้องใช้ตะหลิวอะ เราต้องมีของใส่ให้ซินดา ไปแพ้แล้วมาวะ What the heck จัดไป หมอดพร้อมเทียร์ เฮ้ยแต่ถ้าถ้าเรากดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เราไม่ใช้ต้องใช้เก้าใช้สามอันนี่หว่า ไม่พอ โอเค ค่อนข้างจะสุขภาพดีสี่สตีคเข้าคีปพร้อมกับตังห้าสิบบาท ได้อยู่ เราต้อง เฮ้ย ตัว edit ไม่ขึ้นเลย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้กำลังกำลังคิดว่า เราทำของใส่ไนล่าไว้ก่อนให้ไนล่าเป็น carry ไปก่อน น่าจะโห ทำเลย ทำเลยไม่ต้องรอว่ะ โอเค สปีดแตก โมเทนคาราเบลหัว too healthy ฮะฮะ what เอาวะ จัดไป แล้วก็ อืม อืม เผาไปที่เฮ้ย ไม่ได้วะ โอเคในล่าสองดาว ตอนแรกตอนแรกว่าจะ reforge ถุงมือเพราะว่า ถุงมือมันมันน่ามันน่าจะไม่ได้ใช้ไง แต่ลืมไปว่าแต่เดี๋ยวจะจะ reforge ไอ้นี่ด้วย เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้คือ full edit แล้วยังไงก็ต้องเล่นแล้วมาขนาดนี้ ไหนไม่เห็นติดของมาเลย ไม่เห็นติดของมาเลยไหนของอะ ขี้โม้นี่หว่า รอบที่แล้วก็ทีนะรอบที่แล้วกาลิโอไม่มา งั้นไนล่าจะสามดาวละ เราจะเราจะ reforge เนี่ยให้มันกลายเป็นตะหลิว เราจะได้ทำตาเอลดิตได้อีกอันหนึ่ง <coughs> นี่ไงที่คนที่เราเจอเขา contest เอลดิต ตูม เนี่ยของไม่มา ของไม่มา ของมันไม่มา ทำเข็น ไปเรื่อยๆทำเคนจริงดิ โอ้ยไม่ได้ว่ะ อืม โดนขโมยทำเคน หรือว่าเราต้องปิดเอลดิตก่อนวะ อ่าปิดละเปิดใหม่ มันอาจจะหายก็ได้ไง นี่มองโลกแง่ดีมากเลยนะเว้ย
A few inches later.
เนี่ยมันสัตว์อัญเชิญจากคุณสมบัติเอลดิตจะมาพร้อมกับไอเทมเสริมไม่มา เนี่ยมันไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นนะ รอบที่แล้วก็กดกาลิโอแล้วกาลิโอแข็งแกร่งแล้วไม่ได้กาลิโอสองดาว แพ้ด้วย โอ้ บั๊กแบบ game breaking มาก อืม สามแปดแปดศูนย์ ไม่ได้ อ่ะ โห แล้วตายเยอะซะด้วย อย่างนี้เราเราสิบเอลดิตเลยเดียวอะ ไปถึงจริงครับ อันนี้ไปถึงจริงเลย แต่ว่าเอาอะไรมาลงแทนกันดีวะนี่ ใส่เข้าไป ค่ะ แล้วเอลดิตดิฟไง ตอนนี้เอลดิตเขาสามดาว แต่เอลดิตเขาสองดาว แต่เอลดิตเรามี buff เต็มไปหมดเลย <laughs> วินามิ อ๋อ นามิไปแล้ว เซราดก็ได้อะ ไม่วะ นี่ดิวะ ตาเอลดิตอีกอันหนึ่ง แล้วอัพ อัพขึ้นเวลเจ็ดเลย แล้วก็ลง ลงวอลวิกโง่ๆไปหนึ่งตัว แล้วก็ยัดตาเอลดิตเข้าไป เนี่ย ยัดเลยอ่ะ แบบ แบบไม่ต้องโลอ่ะ อุ๊ย นี่ดีกว่า ทีนี้เราต้องค่อยๆทยอยเอาตัวลงไปเพิ่ม แล้วเปลี่ยนไปทำเคนเปลี่ยนเอาไบอาลง ขาดอะไรวะเนี่ยไบอานามิแอดนี่ไงมีแอดอีกตัวหนึ่งไม่ลง ไบอานามิแอดสามตัว โหแล้วเขาไม่ไหวอะดิไม่มีใครไหวทั้งนั้นนะ ไม่มีใครไหวอะ เนี่ย เนี่ยมันมันมัน โอ้ยกดไม่ติดเนี่ยมันต้องโดดมาพร้อมของเว้ย แต่ถึงเวลามามันไม่มาไงของมันไม่มาเหมือนมารีตัวมาให้อะก็เลยเจ๊งไปเลย <coughs> เนี่ยมันปีนมาใหม่ แล้วของก็หาย พวกกระจอก อันนี้ขายวอลวิกไม่รู้เก็บไว้ทำไม อ๋อตอนแรกเราจะลงตอนแรกเราจะขึ้นแปดแล้วก็ลงวอลวิกไปเอาสี่เวนเอาสี่ Vanguard ไปก่อน แต่ไม่ทันแล้วว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพ่ายแพ้อะ โอเคไม่แพ้ไม่แพ้ ถ้าแพ้นี่คือมีปิดตบโต๊ะ แบบแพ้เพราะไม่ดูโจแค่นั้นแหละ แล้ววอลวิกลงไปให้มันติดสี่ Vanguard เฉยสิบเอลดิดว่ะมาจริงว่ะ มันมาจริง ถึงแม้ว่าเกมจะ bug ก็ตามแต่มันมาจริง มาแล้ววะ แบบดูเลือดดิเลือดเจ็ดสิบแบบสุขภาพดีมากอะ stage ห้าแล้วอะ ใครมันจะมาไหวอะทีเนี้ย อุ้ยกระโดดมาดังตึ้ม ของเราไม่โดดโอเคมาแล้วมาแล้ว นี่ไงแล้วโดดถึงข้างหลังไง แล้วตบหมดแล้วตบหมดโอ้โหตบโคตรแรง โบะเข้าไป อีกหนึ่งโบะ อื้อหือ โคตรเท่ นี่แค่ร่างสามนะเนี่ยยังไม่ถึงร่างสี่นะ ร่างสี่เวลสิบนะครับพี่น้อง เจอกันเลย The Stormbringer ว่ะ โอ้ สู่ราคาใหม่ได้สิ่งสามสี่ห้าเงี้ยเหรอ ปัดไป โอเค ไม่เป็นไร แต่ต้องค่อยๆทยอยอัพเวลไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เราเราอยู่ได้แล้วตอนเนี้ยเราไม่แพ้ใครแล้ว ซินดาสองดาวช่างมัน นะฮะ ช่างมัน เรามีไนล่าช่วยอยู่ แล้วก็เดี๋ยวพอพอสิบเอลดิตแล้วก็ไม่น่ามีใครสู้เราได้แล้วอะ แต่ตอนนี้เราต้องต้องผ่านไปถึงเวลสิบให้ได้ก่อนช่วงเวลเก้าเนี่ยเป็นช่วงที่ลำบากที่สุด เพราะเกมนี้เราเรา augment combat ล้วนๆเลยเราไม่มี augment ที่เป็น econ เลย แต่เรามีน้องเรามีน้องไงนี่เรามีวอลลีแบร์สีดำ เราตบยับเราตบยับโอ้ยแต่มีโอ้ยมีคนอยู่เป็นนะ มีคนอยู่เป็นนะเอาใจแอนสเลเยอร์โอ้โหแต่นี่ไม่ใช่ใจแอนไงนี่มันโอกอตไง นี่ครับโอกอตโอกอต
A little later.
ตัดฮิวก็แล้ว ทีมไม่มีตัดฮิว ใส่คาม่าได้ป่าวะ อ๋อคาม่าคนละรุ่นกันนะนี่หว่า ต้องใส่ซินดาวินามิมา นามิก็มา โอ้โอ โอ้โอ เราสามารถเอานามิลงแทน นี่ไง ได้วะ ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างนี้แล้วกันหนีไว้ก่อนหนีก่อน เพราะขาดขาดแวนการ์ดไปกลัวมันจะไม่นั่นเลยดิกลัวมันยืนไม่ไหวอ่ะ คือมันต้องยืนแทงให้ให้แบบให้ได้ได้ ramp up ก่อนอ่ะ น้องแม่งก็มาแบบไม่มีของเลยเบนเนี่ย ไป สู้มัน นี่ไงแล้ววอลลีแบร์ดิฟ วอลลีแบร์ดิฟแล้ววอลลีแบร์เรา ใหญ่กว่า อืมสวยครับสวยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้สวยเออตบโคตรไกล เอออะไรอย่างเงี้ยดิวะ เจ๋งเจียว เจ๋งเจียวจูจิงจูจิงกระดิ่งจู อะไรอะ ถอดไอเทมพร้อมแยกชิ้นส่วนให้ด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ไม่มีแล้วต้องถอดว่ะ ไม่เป็นไร เราไปอย่างนี้แหละ อุ้ยเขาไปเวลสิบแล้ว เออแต่เขาไม่มีเข็มขัดนะดิ เขาไม่มีเข็มขัดนะดิ อ้าวแล้วกูซื้ออะไรมา กูซื้อมาทำไม เนี่ยถึงกับต้องแวะมาดูเขาไม่มีเข็มขัดนะ แล้วเขาไม่มีหมุนด้วย คือเขามีโกลเด้นเอ็กหรอโกลเด้นเอ็กเขาแตกไปแล้วเหรอ โอเคโกลเด้นเอ็กแม่งแตกไปแล้วได้อะไรมาวะกูซูเซไม่ใช่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนอะ ได้อะไรมาวะได้ตังค์เหรอ ได้อะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรดีๆเลยได้อะไรมาเนี่ย แปลก
Later.
ๆเฮ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย ดุบเยอะจังอะ ดุบมันเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ ได้อะไร อืม พอหมอกไหม ไม่วะนี่ดีวะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายของเพราะเรามีที่ถอดของเยอะเราจะถอดของคาม่าไปใส่นามิต่อ จะถึงเวลสิบไหมนี่ เขาจะแตกกันหมดแล้วอะ เขาจะแตกกันหมดแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเคไม่แตก โอเคโอเคเขาเหลือเขาเหลือเขาเหลือ แค่เราไม่ลงแล้วเราขยับของ อันนี้ยังอยู่ ทำ อันนี้ อันนี้ นี้ อันนี้ อันนี้ นี้ แล้วก็ดุบดิบดุบดิบ อีกสอง turn สองสองสองใช่ใช่สอง turn เพราะถ้าถ้าไม่ทันขายได้แต่ว่าไบไอไม่ขึ้นนะดิ อืม นี่ไงแล้วแล้ว นี่ไง หมีมองโกเลียเราทะลุถึงข้างหลังอะดิ นุ่นหลังแตกเบิด แล้วยังเหลือในล่าไง อุ้ยแต่ในล่าโดนดามียก สวยเลย โอ้แล้วแตกครับพี่น้องลาก่อนแฮะ จะเป็นเอลดิดดิปไปดิ โอเค อย่างนี้สวยเลยครับ ได้รับ Artifact Anvil อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะหุยแล้ว หุย สิบพอท่าน อืม เอาไงดีวะ เราควรเก็บจริงๆมันควรเก็บตังค์เอาไว้ขึ้นสิบอ่ะ แต่ถ้าเราหยิบมาเราจะโยนปะวะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ อ๋อ เว้ยแล้วเหมือนจะแพ้ว่ะ เหมือนจะพ่ายแพ้ว่ะ โอ้โห พ่ายแพ้ว่ะ โอ้ยมันไม่มี มันไม่มีใบอา ต้อง เชี่ยเราต้องขึ้นสิบเราต้องโลหะใบอาด้วยอะดิ ขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย แล้วลงแบบลงไปรอเลย แล้วก็โล โล โล อืม ไบอา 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 โอ้ไบอาไม่ขึ้นจริง แย่แล้วไบอาไม่ขึ้น เฮ้ยมันจะไม่สิบนะนี่ โอ้โห เฮ้ย มันจะแพ้งี้จริงเหรอ ไบอา เฮ้ยได้รับ emblem ชั่วคราวโอ้แต่ตังค์ไม่พออ่า ลงไปก่อนหนึ่งตา ลงใครดีวะ อ้าวเหลือแต่วอลวิกโอเค ปึ๊บแล้วแล้วเราพยายาม roll หาไบอาต่อ อ่ะทำสองดาวไป แล้วเราเรา dupe หมดเอาตังมา roll หาไบอาต่อไปขึ้นอีก ขอชะอุ้ยอุ้ยแล้วมันมาไม่มีของ มันมามันมีของ
That's quite big.
อุ้ยอุ้ยโคตรเท่อุ้ยมีข้างๆด้วยโอ้ โอ้ my god สิบเอลดีว่ะ ชี้แล้วก็ทำได้จริง โอ้แต่รอบนี้ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วอ่ะ แต่รอบนี้เจมังกรโอเค โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ชนะชนะเพราะไม้คทากายสิทธิ์ ชนะเพราะไม้เท้าล้วนๆเลย โอ้ เอาละทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเราจะโลเจอไบอาหรือเปล่าถ้าโลโลไม่เจอเราก็คือเราแพ้เลย ถ้าเราโจโลเจอเราก็ชนะเลย ขายขายขาย ใบอะ ใบอะ ใบ อะ ใบอะ เฮ้ยถามจริงใบอะ ใบอะ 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 เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยแต่ไม่มีตัวให้ขาย โอ้ไม่มีดิฟไม่มีดุ๊บด้วยโอ้ โอ้เราจะแพ้อย่างนี้จริงเอ้ยมีตรงนั้นอ๋ออ๋อโอเค โอ้ แพ้เพราะไม่มีตัว แพ้เพราะไม่มีตังค์ มันมาตอนไม่เหลือตังค์แล้วอะ โอ้โคตรจอก จอกแบบจอกโอ้ my god อ๋อ เออ โอ้แพ้เพราะไม่มีตังค์อะโอ้ไม่มีตังค์โอ้ โอ้มันอยู่แค่เอื้อมป่ะมันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นน่ะเมื่อกี้เนี่ย แค่หยิบ โอ้แล้วไม่มีตัวให้ขายด้วยนะโอ้ my god โอ้โมโหว่ะโมโหเลยว่ะโอ้ คือมันนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าถ้ามันมันมีแค่ อืมแล้วมันไม่มีมันแบบเออถ้าถ้ามันเป็นนามิสองดาวมันยังกดขายซื้อนามิหนึ่งดาวเอาตังค์ไปซื้อใบอาได้ไงนี่แม่งไม่มีโกรธแล้วเนี่ยโกรธ ไอ้ เว